สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้เราจะมากินข้าวปุ้นนี่ค่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ เส้นข้าวปุ้นแห้งเฮาค่ะ ผู้ใดต้องการสั่งได้เด้อค่ะ ถุงละ 35 บาทค่ะ นี่ถุงหนึ่งจะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เต็มชามเลยค่ะ นี่ก็กับหอยแมลงภู่คือเก่าค่ะ หอยแมลงภู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาค่ะ มักเผ็ดปรุงเอาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ พี่น้อง มาแล้วมาแซ่บๆ นำกันค่ะ ข้าวปุ้นกับหอยแมลงภู่ค่ะ ผักหลายๆ พี่น้อง ถั่วสดๆ ค่ะ นี่ค่ะ ซาวน้ำปลาร้าคือเก่าค่ะมื้อน่ะพี่น้อง พอยบ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ก็บ่โดนปานใด ได้กินตลอดค่ะ พี่น้อง เส้นข้าวปุ้นเหนียวๆ นุ่มๆ มีทุกสีค่ะ ผู้ใดอยากได้ สั่งได้เด้อค่ะ สีขาวก็มี ถุงละ 35 บาท ขายบ่แพงแล้วค่ะ อุดหนุนนะคะ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ นะคะ น้ำปลาร้าเฮาต้มไว้นะคะ ขอใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เส้นข้าวปุ้นเฮาเหนียวๆ แล้วค่ะ เก็บไปเลยค่ะ บักพริก บักพริกค่ะ มักจั่งใดปรุงเอาเลยค่ะ มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย ใส่เลยค่ะ พริกนี่พริกเฮาเอามาคั่วเอง มันสิเผ็ดหลายพี่นะพี่น้อง หอยแมลงภู่กะตัวใหญ่ค่ะ แซ่บๆ นำกันนี่คือเก่าค่ะมื้อนี้ค่ะ หอยแมลงภู่ก็แซ่บ นัวดีค่ะ แต่สิกินข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง กับแกล้มก่อน เดี๋ยวซาวข้าวปุ้นเข้ากันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใส่มือค่ะ เพราะว่าใส่ช้อนมันบ่คักพี่น้อง ห่อหนึ่งจะได้ประมาณนี้ค่ะ หลายเด้อพี่น้อง เต็มถาดพอดีค่ะ 35 บาท ผู้ใดอยากได้ทักมาเลยค่ะ ส่ง ผู้ใดสั่งฮอด 100 ก็สิได้ส่งฟรีค่ะ สั่งฮอด 100 ห่อ ส่งฟรี จวดๆ นำกันค่ะ กินเบิดบ่บัดนี้พี่น้อง ต้มบักห่อหนึ่งเลย บักถั่วเฮาค่ะ ถั่วกรอบๆ เฮา เป็นเม็ดเลยค่ะ ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องค่อยได้ยำ คันตอนน้อยไหลบ่ได้ยำ เบิ่งพอดีแล้วไปบัดนี้ค่ะ ต้องเอาน้ำนำแหน่จักหน่อย สุดยอดเลย สุดยอดพี่น้อง ผักเฮาก็หลายๆค่ะ ยำลงไปเลย เส้นข้าวปุ้นเฮาก็เหนียวดีค่ะ เหนียวนุ่ม เสียงรถแน่เด้อค่ะ บ่ได้กินหลังบ้านมันน่ะค่ะ เฝ้ายาย ย้านยายย่างค่ะ ลาวย่างเดี๋ยวลาวจะล้ม ถั่วก็กรอบดีพี่น้อง ขอซดน้ำนะคะ สุดยอด ผักหอมนี่ก็ปลูกเองอยู่ห้างค่ะ เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้อง เนาะ เป็นเนาะ เหนียวยาวขนาด ผู้ใดมักสั้นก็ตัดเอาค่ะ แต่กินยาวๆ สิมันแซ่บ ถั่วพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานหาแนวกินนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดอยากได้อย่าลืมนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย